สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่ถนนรัชดานะครับด้านหน้าของเราที่เห็นอยู่ไกลๆตรงนั้นเนี่ยจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าสายสีเหลืองสถานีลาดพร้าวนะครับแล้วก็มีเอ่อ เอ็ม อาร์ ที หรือหรือว่าจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสถานีลาดพร้าวสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ถ้าเราเดินมาเรื่อยๆเนี่ยเดินจากตรงบริเวณลาดพร้าวแยกลาดพร้าวนะครับเดินมาเรื่อยๆตรงนี้ก็จะเป็นศาลนะครับด้านหน้าคือศาลอาญานะครับเดี๋ยวซันจะพาทุกคนเดินเล่นๆนะช่วงเย็นประมาณแบบตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วหลังฝนตกนะฮะเราก็จะไปเดินเล่นๆเดินขำๆกันเนาะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวเดินตามถนนรัชดาภิเษกตรงนี้ถ้า ไล่จากตรงนี้นะนี่อันนี้คือรัชดาภิเษกสามสิบสองนะครับ ก็จากที่นี่ไปเนี่ยถ้าไปถึงที่เมเจอร์รัชโยธินประมาณสองกิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะลองเดินดูเล่นๆแต่ว่าถึงไม่ถึงเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ <laughs> นี่อันนี้คือบรรยากาศนะครับนี่รัชดาภิเษกสามสิบสอง ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งทางนู้นกันนะฮะก็คือเดี๋ยวเขาจะมีแบบว่า ด้านในก็มีร้านของกินเยอะแยะเลยนะฝั่งด้านนู้นก็มีเป็นคาเฟ่มีอะไรเงี้ยนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ ไปเดี๋ยวพาเดินเล่นนะครับ ไม่ <laughs> รู้ว่าจะเดินถึงตรงไหนนะอาจจะแบบเดินไปแล้วก็เมื่อยแล้วก็นั่งรถกลับ นี่เลยนะครับป้ายตรงนี้ก็จะมีเป็นก้าป้ายคอคอปอเอ้ยคอปพ มีสายหนึ่งสองหกหนึ่งสามหกหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งเก้าหนึ่งสองศูนย์หกแล้วก็ห้าสองเก้านะครับ นี่ เขา คือป้ายคอปพนะฮะ เดี๋ยวได้ดูเนี่ยเขาจะมีแบบว่าที่นี่เขาจะมีป้ายเป็นแบบระบบ จอให้เราดูแบบนี้เนาะ หนึ่งสามหกทับสามสี่เจ็ดคลองเตยหนึ่งเจ็ดเก้าเดิมหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดเดิมวนซ้ายหนึ่งแปดห้าเดิมสองศูนย์หกเมกะบางนาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยด้านนี้คือเป็นศาลอาญา อ่ะเดี๋ยวเรารอแบบนี่คอปพ เดี๋ยวเราเดินตรงไปเรื่อยๆไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรให้เราแบบว่าดูหรือเปล่าเนาะอันนี้เราอยู่ที่ถนนรัชดาภิเษก ผู้สำนักงานศาลยุติธรรมอุ้ย เดิน ยาวไปยาวไป ไปอุ้ยดอกไม้ โอ้แต่แบบทางดีอยู่นะ แต่ว่า แต่ว่ามันมีอันนี้ <laughs> มันมีเสาไฟ ถ้าไม่มีเสาไฟจะ work มากเลย จะสวยเลย ไปด้านนั้นมีปั๊มน้ำมันนะครับ อุ้ยเราไม่ได้มาเดินทางนี้เลยอ่ะ ไม่ได้มาเดินเล่นเลยส่วนมากเวลามาคือ นั่งแท็กซี่เพื่อที่จะไปหมอชิด <laughs> จากบ้านนะจากแถวบ้านก็คือนั่งแท็กซี่ผ่านมาทางนี้เพื่อไปหมอชิดเพื่อไปแบบขึ้นรถตู้ไปขึ้นรถทัวร์อะไรเงี้ย แต่ว่าจะไม่ค่อยได้แบบมาเดินมาเดินเล่นมาดูบรรยากาศอะไรแถวนี้เลย เออเดี๋ยวพาทุกคนเดินเล่น สี่โมงเย็น เออ โอ้ เสาไฟน่ากลัวมากค่ะ มันมีแบบว่าอะไรต่างๆนานาอยู่ด้านบนเยอะแยะเลยอ่ะ อืม เหมือน ที่นี่ไม่มีอะไรเนาะ ถนนรัชดา เราก็เริ่มจาก Ratchada สามสิบสองเนาะ เดินมา จริงๆถ้าแบบจากแยกลาดพร้าวอ่ะก็น่าจะประมาณ ไม่เกินสามโลนะครับประมาณตีไปประมาณสามกิโลแต่ว่าเราอ่ะ มาอยู่ที่ Ratchada สามสิบสองอยู่แล้วไงแล้วก็เลยลองเดินไปอันนี้คือถ้าแบบดูจาก แมปนะดูจากแผนที่อ่ะเขาจะบอกว่าประมาณสองกิโลเมตรนะครับจะไปถึงที่เมเจอร์รัชโยธินนะครับ แล้วก็ว่า จะเดินเล่นๆเดินดูบรรยากาศเพราะว่าที่แรกอาจจะไม่เดินเพราะว่ามันร้อน พอฝนมันตกไง <laughs> ฝนตกแบบอากาศเย็นสบายแล้วตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วก็เลยแบบเออเดินเล่นๆนะครับ พาทุกคนดู รู้สึกแถวด้านหน้านี้จะเป็นมอ มหามีมหาวิทยาลัยอยู่นะ อ่ะไปเดี๋ยวเราเดินไปด้านนู้นกัน โอ้สะพานลอยตรงนี้สวยจังเลย อ๋อนี่แบบว่า มหาวิทยาลัยอยู่ด้านหน้านะครับเนี่ยเขาเดินออกมาขึ้นสะพานลอยกันเต็มเลย น้องๆนักศึกษา จักรยาน ไป สายหนึ่งเก้าหนึ่ง นี่ไง จันทร์เกษมนะครับ มหาวิทยาลัยจันทร์เกษม ด้านในนะครับ จันทร์เกษม แต่ถนนเส้นนี้สวยนะ ดูดูถนนเขา ถนนสวยคือถ้าแบบ มันเป็นช่วงวันวันหยุดวันหยุดวัน พิเศษต่างๆที่แบบว่าคนกรุงเทพหรือว่าคนต่างจังหวัดแบบออกไปต่างจังหวัดกันหมดอะอย่างเช่นสงกรานต์ปีใหม่อย่างเงี้ย ถนนกรุงเทพจะสวยมาก เวลาเราแบบ ยืนอยู่บนสะพานลอยแล้วก็มองถนนอะไรเงี้ยถนนกรุงเทพสวยมาก แต่ว่า <laughs> วันธรรมดามันไม่เห็นเพราะว่ารถรถอยู่คลุมพื้นที่ถนนหมดนะครับก็เลยแบบเราก็เลยไม่เห็นว่าถนนกรุงเทพสวย แล้วถนนดีด้วยนะตรงเนี้ย เออทางแบบ ตรงนี้เดินง่ายดีอะ แล้วเขาไม่มีแบบว่า มาลื้อไง อย่างแถวแบบสี่แยกห้วยขวางอะ เดี๋ยวเขาจะมีลื้อทำท่อทำสายไฟทำนู่นทำนี่ลื้อลื้อลื้อแล้วก็แล้วก็แบบเอาปูนฉาบเอาปูนลาดแทนอะไรเงี้ย มันก็เลยไม่สวยแล้วก็มันก็เลยแบบ ดูไม่ไม่น่าเดินเท่าไหร่แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยเขาไม่มีแบบ ไม่มีลื้อ มันยังเป็นแบบว่า พื้นเรียบๆ โอ้ นี่ วิด้านนี้มีแบบเบอร์เกอร์คิงด้วยนะครับ ถามว่าเดินทำไมเนี่ย <laughs> แล้วว่าเดินทำไมเนาะ อย่าไปขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส อันนี้คือสำนักงานอัยการสูงสุดนะครับ รัชดาภิเษกนะครับอันนี้คือที่เราเดินมา เดินไปเรื่อยๆ คือมันไม่ร้อนแล้วนะก็เดินได้เรื่อยๆนะครับถ้าปกติแบบ ช่วงกลางวันที่แดดฝนยังไม่ตกเนี่ยเดินไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจะมันจะน็อก <laughs> แดดร้อนเกิน วันนี้แดดร้อนจริง แต่ว่าก็ ฝนตกปุ๊บก็ เย็นสบายแล้ว เดี๋ยวเพิ่งมานะครับให้ผมข้ามก่อน นี่อันนี้เป็นศูนย์ ศูนย์รถ อืม เนี่ยเดินไปเดินไปถนนสวยเนาะ โอ้นี่เป็นปั๊มโอ้ปั๊มมีกาแฟมีร้านกาแฟมี ร้านสะดวกซื้อแล้วก็มี เค เอฟ ซี ด้วยเนาะ ปั๊ม พี ที นะครับอยู่ตรงนี้ เนี่ย มี เค เอฟ ซี ด้วยด้านหลังอ่ะ เจ๋งดี อ๋อมันเป็น drive thru เนี่ย เค เอฟ ซี ต้องขับรถมานะ <laughs> เป็น drive thru อย่างเดียวเหรอ เขาบอกว่าห้ามขับขี่บนทางเท้ามีกล้อง เอ ไอ ตรวจจับ โอ้ย <laughs> ออกหน้าออกตาไปนิดนึง <laughs> อ่ะโอ้ยนั่นตึกช้าง ตึกช้างอยู่ฝั่งนู้นถ้าอยู่ฝั่งด้านนู้นจะเป็น บี ที เอส นะครับก็จะเห็นตึกช้างอีกมุมหนึ่งอันนี้คืออยู่ด้านหลังนี่มีเขาจะมีป้ายบอกหนึ่งสองหกหนึ่งสามหกหนึ่งเจ็ดแปดซอยเสือใหญ่อุทิศนะครับหนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งแปดห้า หนึ่งเก้าหนึ่ง สองศูนย์หกแล้วก็ห้าสองเก้า ไปเดินต่อ ไปเดินดูบรรยากาศกัน โอ้ นี่มีป้ายด้วย ห้ามจอดหรือขับขี่รถยนต์รถจักรยานยนต์บนทางเท้าฝ่าฝืน ปรับ ห้าพัน ห้ามจอดด้วยนะ ก็คือที่เดินผ่านมาก็จอดเต็มเลย <laughs> ก็จอดเต็มเลย ห้ามจอด เขาใช้คำว่าห้ามจอดและขับขี่ฉะนั้นก็คือถ้าเอามาจอดก็ไม่ได้นะบนทางเท้าอ่ะ แต่ว่า เยอะแยะ อืม ลองเดินไปดู อุ้ยแต่แบบชอบทางเท้าตรงนี้เลย ชอบทางเท้าเส้นนี้มากเลยเนี่ย ทางเท้าเดินสบายมากอะ ถ้าเอาสายไฟออกซะหน่อยหนึ่งนะเสาไฟสายสื่อสารพวกเนี้ยออกซะหน่อยหนึ่งอะโล่งเลยนะ มันจะโล่งแล้วมันจะสวยมากเลยแถวเนี้ย อ๋อไม่ค่อยได้มาเดินเลย ส่วนมากก็คืออยู่บนถนนไง <laughs> ไม่ได้มาเดินอย่างนี้นะ นู่นนู่นนู่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเมเจอร์ปะ ใช่ไหม น่าจะใช่ไหมเห็นแบบไฟกระพริบกระพริบ มันควรจะถึงได้แล้วนะ <laughs> ตึกช้าง ตึกสร้างตึกสร้างอุ้ยถ่ายรูปตรงตึกช้างตรงนี้ไว้ดีกว่า มันเป็นมุมที่เราไม่ค่อยได้แบบ มาเท่าไหร่ นานๆจะมาทีนึงเนาะ ก็จะได้เห็นแบบ วิวแบบว่าตึกช้างอะไรเงี้ยนะ สวยๆ ตึกสร้างตึกสร้าง อู้สวยดี ไป มันชื่อตึกช้าง ก็เพลินๆ ไปดิถ้าเดินไปถึงเมเจอร์จริงก็เดี๋ยวไปแบบหากินหานั่งพักกินข้าวเย็นที่เมเจอร์ แล้วค่อยนั่งรถ บี ที เอส รถไฟฟ้า บี ที เอส กลับนะครับ บี ที เอส ก็จาก สถานีเมเจอร์รัชโยธินก็จะต้องไปลงที่สถานีห้าแยกลาดพร้าวนะครับแล้วก็ไปต่อรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน อุ้ย Grill Station ปิ้งย่างเหรอ โปรโมชั่นรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ อืมมีร้านปิ้งย่างด้วย ทางนู้น feel รถติดนะ เนี่ย รถติดอยู่แล้วอ่ะ ฝั่งทางนี้ อันนี้ปั๊มหอย ปั๊มหอยเหลืองนะฮะ อ๋อมีก็ร้านคาเฟ่ด้วยปั๊มหอยเหลือง รางรถอยู่ด้านใน <laughs> ตอนตอนนั้นไปนี่แหละปั๊มหอยเหลืองนี่แหละ <laughs> ไปเติมน้ำมันเติม V Power อะ เช่ามอเตอร์ไซค์ขับแล้วก็ไปเติมปั๊มทั่วๆไปก็จะแบบราคาแบบร้อยนึงอะไรเงี้ย ก็แบบพอไปเติมปุ๊บ V Power เต็มถังนี่สองร้อย <laughs> จากร้อยหนึ่งขึ้นเป็นสองร้อยเลยเจอ V Power เข้าไปแต่น้ำมันเขาแรงนะ ปึ๊ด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 แหละบิดแบบโอ้โหพุ่ง แต่ว่าก็เนาะ โอ้ยเนี่ยที่ โอ้ยได้ที่ตรงนี้แบบ ทำคาเฟ่ก็ดีเนาะ ทำคาเฟ่แบบว่า ป่าป่า โอ้ยจะถึงแล้วเนี่ย เดินเล่นๆมาก็ถึงแล้วเนี่ย สองกิโล คือทุกคนอาจจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยทำไมเดินได้ทำไมเดินไกลได้จริงๆอ่ะเอาพูดจริงๆเลยอ่ะคือเราอ่ะ พอเราใจเราไม่มันไม่ได้อยู่ที่การเดินเหมือนแบบเราไม่ได้ไปมุ่งว่าจะถึงหรือยังจะถึงหรือยังอะไรเงี้ย มันทำให้เราแบบว่าเดินแป๊บเดียวถึงคือเหมือนแบบ เวลาที่เราเดินไปเราก็จะแบบว่ามุ่งแบบ มองดูนู่นดูนี่แล้วก็พูดคุยกับกล้องไปเรื่อยๆมันเลยทำให้ใจเราไม่ได้อยู่กับการเดินว่าแบบระยะเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยพอเดินไปเดินมาอ้าวถึงแล้วอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบเดินได้เรื่อยๆคนก็จะเข้าใจว่า คนก็คิดว่าทำไมถึงเดินได้ตั้งไกลอะไรเงี้ย แต่จริงๆคือ <laughs> เราเรารู้สึกว่ามันไม่ไกลเลยเพราะว่ามัวแต่คุย คุยไปคุยมาอ้าวถึงแล้วอะไรเงี้ย อันนี้เป็นป้ายรถเมล์ ชื่อป้ายว่า ไม่มีบอก <laughs> โอ้ยอันนี้เขาไม่น่าจอดแล้วปะ ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยแต่ว่าแต่ว่าทางนี้รู้สึกว่าแบบ พื้นที่อันนี้มันเริ่มน้อยแล้วนะเขาเรียกอะไรอะพื้นที่ตรงเนี้ย ด้านหน้าอันนี้คือรถเหรอ รถหรือคาเฟ่ อ๋อมันน่าจะเป็นรถเนาะ เป็นศูนย์รถ แต่ว่าเขาก็จะมีแบบว่าเครื่องดื่มไว้ให้ เนี่ยด้านข้างศูนย์รถนึกว่าแบบร้านคาเฟ่ ด้านนู้นไม่มีอะไรนะ <laughs> เอาจริงๆตั้งแต่เดินมาก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ <laughs> มันจะเป็นพวกศูนย์ศูนย์รถเป็นร้านเป็นบ้านเป็นปั๊มอะไรมากกว่า ทางนี้ไม่น่าจะมีคนแบบว่ามาท่องเที่ยวเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรเยอะ อู้มอเตอร์ไซค์ เวสป้า ร้านเวสป้า เวสป้าก็ อยากได้อยู่นะอยากได้ไปแบบแว้นแว้น อยากได้ไปแว้นเที่ยว อู้รถสายอะไรสายสองแปด สองแปดสายใต้ใหม่เอามาทางนี้เหรอ สายสองแปดนะครับนู่นเห็นรถไฟฟ้า บี ที เอส ไกลๆเรากำลังจะทำสำเร็จแล้วในการเดินจาก Ratchada32 นะครับมาที่ เมเจอร์รัชโยธินนะครับ สี่โมงเย็น อุ้ยเราเดินมาตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบนาทีเองนะ เราเดินตอนสี่โมงเย็นใช่ไหม นี่สี่โมงยี่สิบ ยี่สิบนาที คิดว่าถ้าถึงเมเจอร์น่าจะประมาณ สามสิบนาทีน่าจะครึ่งชั่วโมง ในการเดินมา อุ้ยรถสวยจังเลย ว้าว <laughs> แต่ว่า ราคาไม่สวยเลย เหมือนฝนก็จะ ลงเม็ด ทีละป๊อกทีละแป๊กนะ โอ้ยอันนี้โรงแรม Just Teak เหรอ โรงแรมนะครับ รัชดาภิเษกสี่สิบสองนะครับ Ratchada สี่สิบสอง ซอยนี้เขาไปทำไปไปทำอะไรกันในซอยนี้ เป็นบ้านคนเหรอ อ๋อน่าเป็นฟิลหมู่บ้านหมดเลยเนาะ เฮ้ยมันมีถนนตรงนี้ <laughs> อันนี้คือถนนแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบทางเท้าเราต้องไปเดินทางเท้านะเพราะว่าเดี๋ยวเดินถนนเดี๋ยวแบบ โดนเฉียวตูด โอ้ ร้านซ่อมรถ อันนี้นี่นี่ตึกช้างนะที่เราเห็นอยู่เนี่ยแต่ว่าเรามาด้านหลัง เรามาด้านหลังของน้อง มีหางเหรอ <laughs> ดำๆนี่คือหางใช่ไหม ว้าวจะถึงแล้วทุกคนใกล้แล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอ้โห มอเตอร์ มอเตอร์ไซค์บางคันก็แบบว่า เสียงดังดังเนาะ แล้วชอบมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามากเลยมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบว่า แทบจะโอ้โห โอ้ยทำไมทำไมเขามีประกาศด้วยอะ ประกาศถนนเส้นนี้เป็นสาธารณะไม่ใช่ที่ดินส่วนบุคคล อย่างนี้เขามีประกาศ แสดงว่ามีข้อพิพาทกันอยู่ใช่ไหม <laughs> อุ้ยจะถึงแล้ว สี่แยกรัชโยธินเป็นสี่แยกที่แบบว่า รถติดจัดเลยดูดูคือถ้าแบบเรามาเราจะไปหมอชิดอ่ะ รถส่วนมากก็จะลงด้านล่างลงอุโมงค์นะครับเพื่อที่จะเลยแยกสี่แยกรัชโยธินที่ติดที่สุดในโลก ไปก่อน อ่ะเดี๋ยวพามาดูด้านนี้เดี๋ยว ลองเดินดูด้านในเขานี่มี ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ โอ้ยด้านนี้เป็นร้านขายของชำ ตอนนี้อยู่ที่รัชดาภิเษกสี่สิบสี่นะครับ อ๋อกินกระเพรา โอ้ด้านในแบบอ๋อมันเป็น มันเป็นชุมชนมันเป็นแบบหมู่บ้านทั่วไปเนาะไม่ไม่ได้มีอะไร สายสองแปดมาอีกละ ฝั่งนี้ร้านสะดวกซื้อนะครับแล้วก็มีร้านข้าวอยู่ด้านหน้าอ๋อนี่มันเป็นถนนเส้นยาวเลยนะเนี่ย มันเป็นถนนเส้นยาวแต่ว่าเป็นถนนแบบ ชุมชนน่ะไม่ได้เป็นถนนเส้นหลักอะ โอ้โห รถไฟฟ้า เห็นรถไฟฟ้าไหม บี ที เอส บี ที เอส มี ทั้งหมดก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่นะแต่ว่า เอ็ม อาร์ ที มีแค่สามป่ะ เอ็ม อาร์ ที ไม่ขยายเลยเราคือคนแน่นมากทุกวันนี้คือยืนเบียดกันในแบบแทบจะสิงร่างกันอยู่แล้วอะ เวลาแบบ ช่วง ก่อนไปทำงานกับหลังเลิกงานอะไรเงี้ย ใต้ดินรถติดเอ้ยใต้ดินแบบคนเยอะมาก อุ้ยนี่ นี่อุ้ยเราต้องไปถ่ายตรงนู้นปะเดี๋ยวเดินไปอยู่ด้านข้างๆก่อนให้เห็นตัวน้องช้างก่อน เดี๋ยวคนจะงงว่า <laughs> อันนี้คือตัวอะไร มันคือช้างนะทุกคน นี่ น้อง โอ้ด้านในอ๋อด้านในนี้เป็นตลาด ตลาดกรีนปะ กรีนวินเทจปะนี่ นี่ไงช้าง น้องสร้าง อุ้ยเนี่ยเดินมาถึงแล้วให้ดูน้องช้าง น้องช้าง ตึกช้างนะครับ ตึกช้างตึกช้างเอาพี่ตำรวจไปยืนเลยตรงนั้นนะ <laughs> พี่ลงมา พี่ขึ้นไปยืนบนนั้นล่ะ เป็นจ่าเฉยบ่ อ๋อเขาเขาน่าจะไปแบบควบคุมอะนะว่า อย่าให้คนทำผิดกฎจราจร คนไทยก็เนาะ ก็คือ ถึงไม่มีตำรวจตำรวจก็ต้อง ดูแล รักษากฎจราจรให้มันดีนะ เนี่ย ตัวบักใหญ่เลยซาง รัชโยธินฮิล นี่คือ ทางรถไฟฟ้า บี ที เอส อันนี้คือด้านข้างนี้เป็นตลาดกรีนนะครับกรีนวินเทจรัชโยธินนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าวันนี้เขาเปิดกันหรือเปล่า มันต้องเปิดอีก แต่ว่าฝนตก ไฮ ไปไหนกัน ว้าวว้าวโอ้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 รถไฟฟ้ามารถไฟฟ้ามา โอ้โอ้โอ้รถไฟฟ้า ก็คือติดโฆษณาเต็มเลย <laughs> ก็ลายพลอยกันเลยทีเดียว นี่เลยนะครับ คือถ้าถ้าไม่ตรงไป ก็คือแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องอยู่ด้านบนนะแต่ว่าถ้าตรงไปก็ลงอุโมงค์จะเร็วกว่านะทุกคน นี่ นี่เลย ออกจากซอยพหลโยธินยี่สิบแปดห้ามเลี้ยวขวา นี่อันนี้คือทางนั้นจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวห้าแยกลาดพร้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านนี้เฮ้ยเราต้องไปทางนี้ อุ้ย เดี๋ยวขอไปทางนี้ดีกว่า อ๋อนี่มันข้ามได้แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปทางฝั่งนู้น เอ๊ะ เอ๊ะอ๋อ อ๋อ เยอะแยะเลย เดี๋ยวเราเดินทางนี้ก็ได้แล้วก็ มีร้าน นี่เดี๋ยวเราเดินทางนี้ อืม ตลาด กรีน อุ้ย <laughs> กรีนวินเทจทำไมเงียบเงียบ อุ้ยรถไฟฟ้าไปแล้วว้าว อุ้ยรถเมล์อุ้ยจริงๆเราไปรถเมล์ได้นะเนี่ย อ๋อแต่รถเมล์ก็ยี่สิบบาทไง บี ที เอส ก็คือไปถึงนั่นแค่สิบห้าบาท <laughs> ใช่ไหมเพราะถ้าเราไปรถเมล์จากเนี่ยไปถึงนู้นถึงห้าแยกลาดพร้าวก็น่าจะประมาณยี่อ่าประมาณยี่สิบ แต่ว่าถ้าเรานั่งตรงเนี้ยคือ บี ที เอส อะจากห้าแยกลาดพร้าวไปจนสุดอะเขาจะคิดอยู่ที่สิบห้าบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเลยจากห้าแยกลาดพร้าวไปอีกก็ก็ราคาบวกไป เหมือนเป็นช่วงโปรโมชั่นนะ สายห้าเก้าสายสามสี่ ลำโพง นู้นด้านนู้นเป็นเมเจอร์นะครับเดี๋ยวเราเดินไปตรงนี้แล้วข้ามไปข้ามตรงรถไฟฟ้าแล้วก็เดี๋ยวไปฝั่งเมเจอร์ คืออันนี้พามาเดินดูบรรยากาศก่อนนะครับ ก็ ก็เร็ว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  จะมี วิเนี่ยร้านร้านเขายังไม่เปิดเขาจะเปิดกันแบบตอนค่ำๆคืนๆ วันนี้ไปรถเมล์เหรอ ห้าศูนย์สามสนามหลวง นี่มีสายผ่าน สองสี่สองหกสามสี่สามเก้าห้าเก้าหกสามหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งสองหกหนึ่งสองเก้าหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งแปดห้าห้าศูนย์สามห้าสองสี่แล้วก็ห้าสี่ห้า อันนี้ห้าสองห้าศูนย์สามก็ชอบนั่งมากเลยห้าศูนย์สามอ่ะ ถามว่าทำไมถึงชอบนั่งห้าศูนย์สามแอร์ เขาเปิดแอร์หนาวมาก เวลาที่อากาศแบบ เวลาที่อากาศมันร้อนๆอ่ะแล้วถ้านั่งห้าศูนย์สามนะ ว้าวสดชื่น โอ้ย คือแบบ ดูวุ่นวายจังเลยอะ ขับรถในเมืองมันเป็นแบบอะไรที่มันเหนื่อยมากเลยนะทุกคนขับรถอะ ในเมืองแต่ถ้าไปขับรถในป่าเนี่ยโอ้โหมันมาก ขับคนเดียว ตลอดตัดตัดตัดไป แต่ว่าอยู่ในเมืองนี้คือวุ่นวายมากเดี๋ยวจอดเดี๋ยวเบรกเดี๋ยว หลบเดี๋ยวอะไรเงี้ย โอ้เราต้องเดินย้อนกลับนี่คือ บี ที เอส นะครับ บี ที เอส อ่า พหลโยธิน รถสายสามสี่ เอ่อนี่รัชโยธินไม่ใช่พหลโยธินรัชโยธินเมื่อกี้พูดผิดใช่ไหม พหลโยธินสามสิบ เราจะไปขึ้น เราจะไปขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นตรงนู้นนะทุกคนไป เดินเดิน ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้ เสียงรถ ว้าว มาเดินเล่นตอนตอนค่ำๆเนาะ อันนี้ก็ร้านคาเฟ่อ๋อคาเฟ่ น่ารักจังเลย แต่ไม่กินแล้ว <laughs> ถ้ากินตอนนี้ก็ไม่นอนแล้ว ตอนนี้ก็กินกาแฟไปแล้ว อันนี้อะไรอ่ะอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เออหนึ่ง ร้านแบลมาก อุ้ยอันนี้ก็มี อันนี้คือร้านอะไรอ่ะทำไมแบบดูแบล ออนเซ็น อ๋อนี่ ด้านนู้นก็ประมาณนี้ทุกคน นี่คือพาเดินดูแบบยาวๆเลยนะ คราว อ๋ออันนี้ร้านอาหาร and restaurant ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราขึ้นบันไดเลื่อน ไปทางนี้เพราะว่าที่เดินมามันจะมาขึ้นบันไดเลื่อน <laughs> ให้เดินขึ้นไม่ไหวแล้วเหนื่อยแล้ว อันนี้ร้านแบบตัดผม ไปหาตัดผมแถวนี้บ้างดีกว่านะ ตัดผมอ่าโกรกผมงอก ปิดผมดำ ปิดปิดผมดำปิดผมดำเปิดผมขาว <laughs> คอนเซปต์ร้าน ปิดผมดำเปิดผมขาว อ่ะไปเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนกัน โอ้ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ่อรัชโยธินนะครับนี่ แต่ว่าเราจะไม่ได้ไป เราจะเดินตรงนี้ เดินสกายวอล์กนะครับไปเมเจอร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์รัชโยธิน อ๋อด้านล่าง เมื่อก่อนตอนนี้เขายังไม่มีรถไฟฟ้านะก็นั่งรถเมล์มาแล้วก็มาเดินเนี่ยแต่ก่อนมันจะมีตลาดอยู่ริมนี้นะ ตลาดตรงริมทางเดินน่ะ ตลาดเยอะมากของขายเยอะมากเวลาที่เราจะมาก็คือมาเดินไปไปไหนไปตลาดเมเจอร์อะไรเงี้ยโอ้โหแล้วตลาดเมเจอร์รัชโยธินคือใหญ่มากมีของขายเยอะมากเนี่ยตอนตามริมถนนพวกนี้ก็คือจะเต็มไปด้วยของขายต่างๆเยอะแยะมากมายแต่ว่าปัจจุบันไม่น่ามีแล้วมั้ง เขาไม่น่าจะขายกันตรงนี้แล้วอ่ะ เนี่ยเราเดินแบบ อ๋อเดินก็คือเดินเข้าที่เมเจอร์รัชโยธินได้เลยแบบ ง่ายๆแบบสบายๆ ไม่ต้องเสี่ยงแบบรถ รถรา เมเจอร์รัชโยธิน ก็น่าจะประมาณเท่านี้แหละทุกคนที่เราเดินมา คือเราแบบว่าแค่พาเดินมาเฉยๆ เดินมาดูว่า มาถึงเมเจอร์อย่างไรบ้างนะฮะ นี่เลยเรียบร้อยเมเจอร์รัชโยธินนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย